อัปเดตความเคลื่อนไหวลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอ 12 ตุลาคม 2567 ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องป้าเล็ก Channel นะคะ วันนี้นะคะวันที่ 12 น้องลีโอก็ช่วงเช้านะคะ น้องก็ได้ไปผ่อนคลายนะคะ ไปเที่ยวเขาพระวิหารกับครอบครัวค่ะ ก็เป็นบรรยากาศเช้าๆ น่ารักน่ารักนะคะ น้องมีไลฟ์สดด้วยประมาณ 30 กว่านาทีเนาะ ใครอยากชมบรรยากาศเขาพระวิหารก็ไปชมได้นะคะ ที่ Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้ค่ะ มาต่อกันด้วยโพสต์ของน้องลีโอนะคะ จาก Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้ค่ะ ไปชมคอนเสิร์ตกันเยอะๆนะครับ พร้อมกับแชร์โพสต์ของหนึ่งจักรวาล ศิลปินในงานคอนเสิร์ตใหญ่ของผม คอนเสิร์ตหนึ่งจักรวาลตอนบทเพลงแห่งกาลเวลา กับ 2 รอบการแสดง รอบแรกนะคะ รอบบ่าย 14 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา รอบที่ 2 นะคะ รอบเย็น เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีถึง 21 นาฬิกา 30 นาที เป็นคอนเสิร์ตที่รวบรวมนักร้องคุณภาพอาทิ ศิลปินจากรายการ The Golden Song เวทีเพลงเพราะนำโดยแอ๊ก โชคชัย ผิงผิง สรวี แอป รัฐพงศ์ อลิส ธนัสลักษณ์ และโกตุล พันธนนท์ และนักร้องขวัญใจมหาชนแชมป์ 200 สมัย จากรายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชค น้องลีโออธิป มาร่วมขับขานบทเพลงแห่งกาลเวลาในความทรงจำ ผ่านการบรรเลงเปียโนและควบคุมวงดนตรีจากผมหนึ่งจักรวาลพร้อมด้วยวงจักรวาลแบนด์แบบเต็มเวที คอนเสิร์ตจัดในวันที่ 30 พฤศจิกายน 2567 ห้างฟินิกซ์ ที่ตั้งเดิมห้างพันทิพย์ประตูน้ำ ฟินิกซ์แกรนด์บอลลูน ซึ่งจุผู้ชมได้ถึง 1,300 ที่นั่ง บัตรราคา 2,000 3,000 4,000 และ 5,000 ซื้อบัตรที่นั่งก่อนใครในงานแถลงข่าววันที่ 21 ตุลาคมนี้ ที่ห้องออดิทอเรียมชั้น G ห้างฟินิกซ์ที่เดียวกับที่จัดคอนเสิร์ต ก่อนเปิดขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นมาเจอกันเยอะๆนะครับ เวลา 13 นาฬิกาสื่อข่าวลงทะเบียน เวลา 14 นาฬิกาสัมภาษณ์และการแสดงจากศิลปิน มาพบกันนะครับ เป็นโพสต์อัปเดตนะคะ รายละเอียดวันงานของ Facebook 1 จักรวาลที่น้องลีโอแชร์มาค่ะ แม่แม่ FC แฟนคลับท่านใดอยู่ใกล้นะคะ ก็ อย่าลืมนะคะวันที่ 21 เป็นวันแถลงข่าวค่ะ ก็มีการแสดงของศิลปิน แล้วก็มีรายละเอียดของงานนะคะ ในวันที่ 21 ค่ะ อย่าลืมไปกันนะคะ และเมื่อวานนี้นะคะ แม่แม่ FC แฟนคลับท่านใดพลาดชมรายการยุ้งข้าวพาเพลินตอนที่ 2 หรือเปล่าคะ ครัวเจ้าพระยาถ้าใครพลาดนะคะ ต้องไปดูย้อนหลังเลยค่ะ รายการยุ้งข้าวพาเพลินทางช่อง YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดเมื่อวานนี้สนุกมากๆค่ะ เสือน้อยลีโอ และพี่ซันพี่ฟอร์มนะคะ ก็ได้แสดงฝีมือในการทำอาหารนะคะ เก่งกันมากๆค่ะ น่ารักมากนะคะ แล้วก็สนุกมากๆเลย แม่แม่ FC แฟนคลับนะคะ เข้าไปชมลีลาของลูกชายคนเล็กเสือน้อยลีโอไม่ธรรมดานะคะ ในการควักไส้ปลาทูแล้วก็ทอดปลาทูเนาะชับมากเลยค่ะพ่อครัวตัวน้อยเก่งมากๆค่ะ พี่ๆก็น่ารักนะคะ เอ็นดูน้อง take care อย่างดีค่ะ น่ารักจริงๆค่ะ ยุ้งข้าวพาเพลิน ใครพลาดก็ไปให้กำลังใจลูกชายย้อนหลังได้เลยค่ะ สนุกมากๆ ขอขอบคุณข้อมูลโพสต์จาก Facebook น้องลีโอไมค์หมดหนี้ Facebook 1จักรวาลไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ หากผิดพลาดประการใดป้าเล็กต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ